สวัสดีครับทุกท่าน ผมคือวิทยากรที่ปรึกษา วันนี้ผมมีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะมาแบ่งปัน และพูดคุยกับทุกท่าน เกี่ยวกับเรื่องราวหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าทุกคนคงอยากจะรับรู้เป็นอย่างมาก แน่นอนครับว่ามนุษย์เราไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เราต่างก็มีความต้องการสิ่งต่างๆ มากมาย หากเราลองไปสำรวจรายบุคคลในตอนนี้ บางคนอาจจะบอกว่าต้องการเงินเยอะๆ ต้องการบ้านหลังใหญ่ ต้องการวิลล่าหรูๆ หรือต้องการรถยนต์สักคัน สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องผิดครับ เพราะลางเนื้อชอบลางยา แต่ละคนก็มีรูปแบบและความปรารถนาที่ต่างกันไป โดยปกติแล้วคนเรามักจะขาดอะไรก็โหยหาสิ่งนั้น คนที่สุขภาพย่ำแย่ก็ย่อมปรารถนาความแข็งแรง คนที่กำลังลำบากเรื่องเศรษฐกิจอย่างหนัก ก็คงจะอธิษฐานว่าตอนนี้ขอแค่เงินอย่างเดียว ก็พอตัวอย่างเช่นนี้เป็นต้น อย่างไรก็ตามความเป็นจริงของชีวิตได้ชี้ให้เห็นว่าพวกเราทุกคนโดยเฉพาะผู้หญิง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงที่ก้าวเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว ควรจะพยายามมี 4 สิ่งต่อไปนี้ให้ได้ครับ อย่างแรกเลยคือต้องพยายามรักษาสุขภาพไว้ให้ดีที่สุด โดยเฉพาะเมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ซึ่งเป็นวัยที่โรคต่างๆ เกิดขึ้นได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคเก๊ หรือความดันโลหิตสูง ต้องใส่ใจเรื่องการกินอยู่ การรักษาร่างกาย การออกกำลังกาย และที่สำคัญคือการไปตรวจสุขภาพตามนัดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะได้พบโรคที่อาจซ่อนอยู่ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ทันท่วงทีตั้งแต่เนิ่นๆ และถือโอกาสนี้ผมขอเตือนไว้อย่างหนึ่งว่า เวลาพูดถึงสุขภาพ เรามักจะนึกถึงแต่สุขภาพทางกายเท่านั้นครับ ใครๆก็ชอบพูดว่าโอ้โห คุณยายคนนั้นยังแข็งแรงอยู่เลยเดินได้ตั้ง 3 กิโลเมตรแน่ หรือคุณยายยังปั่นจักรยานได้อยู่เลย หรือแม้แต่ยังแบกปุ๋ยแบกข้าวฟ่อนหนึ่งได้สบายๆ ทั้งหมดนั้นถูกครับ แต่ยังคงดู สุขภาพของคนเราต้องประกอบด้วยสุขภาพกายและสุขภาพจิต ซึ่งสุขภาพจิตนี่แหละครับที่สำคัญกว่ามาก สุขภาพจิตเริ่มจากสง่าราศีครับ การมองไปที่สีหน้าที่ดูสดใส แน่นอนว่าพอแก่ตัวลงไม่มีใครสวยเหมือนเดิมหรอกครับ ผิวพรรณเริ่มมีกระมีฝ้า ริมฝีปากเริ่มคล้ำ ดวงตามีรอยตีนกาและรอยร้าวตามวัยชา แต่สิ่งที่มองเห็นอย่างที่สองคือสง่าราศีครับโถทำไมคุณพี่ดูสดใสจังเลย คุณพี่อาจจะไม่ใช่คนสวย แต่ทำไมดูมีเสน่ห์เหลือเกิน กล้าที่จะยืนต่อหน้าฝูงชน ไปไหนมาไหนไม่เคยรู้สึกประหม่าขัดเขิน ไม่เหมือนกับคนที่ไม่กล้าไปไหนเลย พอจะก้าวออกจากบ้านก็กลัวไปหมด กลัวคนเขาจะหัวเราะเยาะ กลัวคนเขาจะตำหนิ แบบนั้นไม่สามารถเรียกว่าคนมีความมั่นใจได้ครับ แต่ความมั่นใจนี่สำคัญมากนะครับ พี่น้องผู้หญิงต้องพยายามฝึกฝน และรักษาความมั่นใจของตัวเองเอาไว้ เรื่องที่2ที่อยากจะเตือนทุกคน โดยเฉพาะผู้หญิงที่ก้าวเข้าสู่วัยกลางคนขึ้นไปแล้ว สิ่งที่จำเป็นต้องมีคือเงินครับ หากไม่มีเงินเราก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อไม่มีเงินแม้แต่สุขภาพก็รักษาเอาไว้ไม่ได้ แม้ว่าท้ายที่สุดทุกคนต้องเจ็บป่วย แต่เมื่อเรามีเงินเราก็จะได้เข้าโรงพยาบาลที่ดีที่สุด เราสามารถได้รับบริการที่ดีที่สุดได้ แทนที่จะต้องไปต่อแถวรอนานหลายชั่วโมงเพื่อตรวจการกุศล หรือตรวจตามสิทธิประกันสังคม เราสามารถลงทะเบียนตรวจแบบบริการพิเศษ หรือแม้แต่ให้มาตรวจที่บ้านก็ได้ แทนที่จะต้องไปนอนเบียดเสียดกัน 2-3 คนต่อ 1 เตียงคนไข้ ซึ่งมันน่าอึดอัดใจมาก แต่ถ้าเรามีเงินเราก็จองห้องพิเศษที่กว้างขวางสักหน่อยได้ สรุปคือการมีเงินไม่มีคำว่าเหลือเฟือครับ แต่การจะมีเงินได้นั้นหลายคนถามว่าเงินมาจากไหน มันต้องเป็นกระบวนการทำมาหากินและเก็บหอมรอมริบมาตั้งแต่ยังหนุ่มสาว ในยามที่มีรายได้ดีอย่าประมาททิ้งขว้างเงินทอง เพื่อที่ว่ายามลำบากจะได้มีที่พึ่งพา ตอนยังหนุ่มสาวต้องรู้จักออมเงิน เมื่อออมเงินได้ก้อนใหญ่แล้ว เราต้องคิดหาวิธีลงทุนด้วย พี่ๆหลายคนเนี่ยเดี๋ยวนี้ฉลาดมากครับ อย่าประเภทว่ามีเงิน 100,000 หรือ 200,000 บาท แล้วเอาใส่ถุงพลาสติกมัดไว้แน่นหนา และเอาไปซ่อนไว้บนฝ้าเพดาน หรือยัดไว้ในที่ลับตา เพราะคิดว่าจะไม่ให้สามีรู้ ลูกไม่เห็นเพื่อป้องกันพวกมันมาเอาไป แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราป่วยหนักจนปากเบี้ยวหน้าเบี้ยว หรือเกิดพูดไม่ได้ขึ้นมา พวกเขาจะรู้ไหมว่าเรามีเงินเก็บไว้ ดีไม่ดีพวกเขาก็จะลื้อหาไปทั่วบ้านจนวุ่นวาย เผลอๆลื้อไปถึงฝ้าเพดาน เพื่อดูว่าคุณยายเอาเงินไปซ่อนไว้ตรงไหน ดังนั้นโปรดระวังว่าเงินอย่าปล่อยให้มันตายอยู่ที่เดียวสำหรับคนที่ไม่ถนัดลงทุนทางที่ดีที่สุดคือการนำไปฝากประจำตัวอย่างเช่น ฝากธนาคารด้วยอัตราดอกเบี้ย 6.5 ถึง 7.5% ต่อปี ในแต่ละปีหรือแต่ละเดือนเราก็ได้เงินมาหลายพันบาท พอใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ก็ไปถอนเอาเฉพาะดอกเบี้ยมาใช้จ่ายได้แบบสบายมือ จะซื้อของถวายพระซื้ออาหารดีๆมาทำกินกัน หรือมีเงินให้เงินขวัญถุงแก่ลูกหลานก็มีความสุขจริงไหมครับ โดยที่เงินต้นของเราก็ยังอยู่เคราะห์นี่คือกรณีสำหรับคนที่มีเงินไม่มากนักและไม่ถนัดทำธุรกิจ ส่วนคนที่มีความรู้ความเข้าใจอยู่บ้าง โดยเฉพาะพี่ๆที่มีหัวไวในเรื่องธุรกิจ เดี๋ยวนี้เขาก็เอาเงิน 100,000 หรือ 200,000 บาทนั้นออกมาลงทุน มีพี่บางกลุ่มก็ร่วมหุ้นกัน 3-4 คนไปซื้อที่ดินแถบชานเมือง แม้จะรู้ว่าตอนนี้มันยังเป็นเขตตำบลอยู่ แต่อีกไม่นานมันจะขึ้นเป็นเขตเทศบาล และเมื่อเป็นเขตเทศบาลแล้วที่ดินก็จะมีราคาพุ่งสูงขึ้น ซื้อตอนที่ราคา 500,000 บาท พี่ๆ 4 คนหุ้นกันลงเงินแค่คนละ 125,000 บาทเอง เชื่อไหมครับ 5 ปีผ่านไป ที่ดินผืนนั้นกลายเป็นหลักล้านบาท แบบนี้เราก็ได้กำไรก้อนโตจริงไหมครับ หรือบางคนถ้ามีความรู้หน่อย ก็ลงทุนในตลาดหุ้น หรือทำธุรกิจอะไรที่สุจริตและมั่นใจ แต่อย่าไปปล่อยเงินกู้นอกระบบนะครับ เพราะหลายคนเสียทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย จนแทบสิ้นเนื้อประดาตัวมาแล้ว ดังนั้นจุดมุ่งหมายสูงสุดคือต้องรู้จักออมเพื่อให้มีเงินส่วนเกิน เมื่อมีเงินส่วนเกินแล้วก็นำไปลงทุนเพื่อให้เงินมันงอกเงยออกมา นี่คือวิธีของคนฉลาดครับทำอย่างไรก็ได้ให้เงินไม่มีคำว่าเหลือเฟือ อย่าลืมนะครับ เรื่องที่2คือการมีเงิน เรื่องที่3ที่ทุกคนต้องการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงคือครอบครัวที่อบอุ่น จริงๆแล้วหลายคนมั่นใจในตัวเองมาก โดยเฉพาะพี่น้องผู้หญิงที่มีนิสัยรักอิสระและหาเงินเก่งตอนยังสาว มักจะดูแคลนและบอกว่าทำไมต้องมีสามีทำไมต้องแต่งงาน ครอบครัวจำเป็นตรงไหน ฉันมีเงินเยอะแยะก็ไปเที่ยวให้สบายใจดีกว่า แล้วก็เลี้ยงลูกเองคนเดียว ฉันพร้อมจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ส่งลูกไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย และวันหน้าฉันก็จะตามลูกไปอยู่ที่ออสเตรเลีย หรืออเมริกาหรืออะไรประมาณนั้น แต่ความเป็นจริงของชีวิตได้สอนเราแล้วครับ ตอนที่ยังแข็งแรงและยังสาว จะมีคนมาหอมล้อมเอาใจเรามากมาย แม้จะมีลูกแล้วหรืออายุเข้าเลข 4 แล้วก็ยังมีผู้ชายมาด้อมๆมองๆบอกว่าคุณพี่ยังดูดีจังเลยนะ อยากจะชวนไปสนุกสนานบ้าง ตัวอย่างเช่นนั้นเป็นต้น แต่ขอเพียงแค่พี่ๆอายุเข้า 50 หรือ 55 ปี ผมเริ่มหงอกผิวเริ่มมีกระ ลูกหลานก็มีชีวิตของเขาเอง เราจะกลายเป็นหญิงชราที่โดดเดี่ยว ถึงตอนนั้นลองถามตัวเองดูซิว่าจะมีใครเคียงข้างเราบ้าง ตอนนั้นแหละครับคือของจริงอย่าได้ประมาทไป หากเรามีครอบครัวที่อบอุ่น แม้ลูกๆจะมีงานยุ่ง แต่ในวันเสาร์อาทิตย์เขาก็ยังกลับมาหามาเยี่ยมเยียน ในวันหยุดเทศกาลเขาก็พาลูกพาหลานกลับมาหาปู่ย่าตายาย ปีหนึ่งได้เจอหลานสัก2 ถึง 3 ครั้งก็ยังดี และการที่มีคู่ชีวิตอยู่ด้วยกันยามเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ยังมีคนนั้นคนนี้คอยดูแลกัน แน่นอนครับว่าไม่รู้ใครจะปรนนิบัติใครก่อน ไม่จำเป็นว่าสามีต้องดูแลภรรยาหรือภรรยาต้องดูแลสามีเสมอไป แต่มันคือการพึ่งพากัน แม้ทั้งสองคนจะนอนกันคนละเตียงก็ตาม แต่เราก็จะไม่รู้สึกเหน็บหนาว หรือโดดเดี่ยวเพียงลำพังจริงไหมครับ นั่นคือสาเหตุที่ทำไมคนถึงพูดกันว่าการมีคู่ครองมันทุกข์มันเหนื่อย แต่เชื่อไหมครับว่าในแต่ละวันในเมืองไทยเหล่านี้ มีคู่รักวัยหนุ่มสาวถึง 10,000 คู่ที่จูงมือกันไปที่เขตหรือเทศบาลเพื่อจดทะเบียนสมรสและสร้างครอบครัวใหม่ นั่นพิสูจน์ให้เห็นว่าชีวิตสมรสและครอบครัวมีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่มาก จนคนเรายอมแลกหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อปกป้องและรักษาครอบครัวเอาไว้ จริงไหมครับ เรามีที่ไปมากมาย แต่มีที่เดียวที่ให้เรากลับมาเสมอ นั่นคือครอบครัว ประโยคนี้มีคนพูดกันมาเยอะแล้ว พี่ๆทุกท่านคงได้ยินกันบ่อย แต่ผมขอย้ำอีกครั้งว่า ครอบครัวที่อบอุ่น คือสิ่งที่ 3 ที่เราจำเป็นต้องมี และเรื่องที่ 4 เรื่องนี้จริงๆแล้วสำคัญมาก และหลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นครับ นั่นคือเมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยกลางคนเป็นต้นไป เราจำเป็นต้องมีเพื่อนคู่คิดที่รู้ใจกัน เราต้องมีกลุ่มเพื่อน เราต้องมีสมาคมเพื่อนฝูง คนเราเมื่อถึงจุดหนึ่ง ความต้องการทางวัตถุจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อีกต่อไป กินก็ได้ไม่เท่าไหร่ หลายคนต้องอดอาหารเพื่อลดน้ำหนัก หลายคนกินอะไรก็กลัวอ้วนไปหมด การใช้จ่ายเงินทองก็ไม่ได้มากมายอะไรแล้ว แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในตอนนั้นคืออะไรครับ คือความเหงาครับ กลัวการที่ไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วย ดังนั้นการมีเพื่อนสักคน การมีเพื่อนที่ปรับทุกข์กันได้ มีเพื่อนแท้ หรือมีกลุ่มเพื่อน จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก มันทำให้ชีวิตเราสดใสขึ้น ได้แบ่งปันเรื่องราวกัน และทำให้เรารู้สึกมั่นใจ และดูเด็กลง เพราะมีเพื่อนฝูงนั่นเอง พูดไปนั่น วันไหนที่อากาศอึมครึมและรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัว ก็ลองโทรหาเพื่อนคนนี้ดูว่าทำอะไรอยู่ไหมว่างไหมมาหาหน่อยเดี๋ยวฉันต้มข้าวโพดให้กินเพื่อนสองคนมานั่งกินข้าวโพดด้วยกันพูดคุยเรื่องราวในอดีตมันก็มีความสุขแล้วครับถ้าอยู่ในเมืองก็โทรชวนเพื่อนไปดื่มชานมไข่มุกหรือดื่มกาแฟวันไหนว่างๆเพื่อนสาว 3-4 คนก็นัดกันไปวัดไปงานเทศกาล เตรียมชุดไทยสีแดงสีเขียวสวยๆมาใส่ถ่ายรูปเล่นกันให้สำราญใจ ตกเย็นก็นั่งรื้อรูปมาตัดต่อแก้ไขเพื่อโพสต์ลง Facebook อวดว่าพวกเรายังดูวัยรุ่นอยู่นะความสาวยังอยู่นะสนุกไหมครับ แน่นอนครับว่ามันย่อมดีกว่าการนั่งเท้าคางมองฟ้า และบ่นว่าตอนนี้สามีก็ไปทางหนึ่งลูกหลานก็ไปทางหนึ่งฉันต้องอยู่ตัวคนเดียวการต้องอยู่ตัวคนเดียวมันเป็นเพราะตัวเราเองครับเราต้องขยับตัวเข้าหาผู้อื่นบ้างเราต้องเปิดใจขยายความสัมพันธ์และสร้างมิตรภาพขึ้นมาหากตอนหนุ่มสาวเรามองว่าไม่จำเป็นต้องมีใครพอแก่ตัวลงแล้วใครล่ะจะมาต้องการเรา ดังนั้นอย่าลืมสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเพื่อนคู่คิดและเพื่อนแท้เอาไว้ สิ่งเหล่านี้คือปัจจัยที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบสุขมีความสุขและเรียบง่ายยามที่ชีวิตก้าวเข้าสู่ช่วงปัจฉิมวัย ผมขอทวนอีกครั้งกับ 4 สิ่งที่ผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงวัยกลางคนจำเป็นต้องมี 1. สุขภาพที่ดี 2. มีเงินทอง 3. ครอบครัวที่อบอุ่น และ 4. มีเพื่อนคู่คิดและเพื่อนแท้ที่รู้ใจ หากทุกท่านยังรู้สึกว่าชีวิตมีความยากลำบากหรือมีข้อสงสัยใดๆในการดำเนินชีวิต อย่าลังเลที่จะติดตามการแบ่งปันของผมผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพบปัญหาในชีวิตส่วนตัวหรือชีวิตคู่อย่าลังเลที่จะโทรมาที่หมายเลข 02438262424 พวกเราอยู่เวรตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อรับฟังและร่วมแบ่งปันความในใจกับทุกๆท่านสวัสดีครับทุกท่าน